ใจวะ ดีใจได้ย้ายบ้าน ฮะ ยิ้มใช่ไหมดีใจยิ้ม ยิ้มแล้ว ยิ้มก่อน <laughs>
หิวหลาย โอ้ แต่อีโตนเบิ่งเนี่ย จ่อย ซี่โครง
แท็กเอามาโอ้ยเบิ่งขี้โครงมันเอง
นี่แหละ นั่ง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  วันนี้ไปหาหมอนะ โอ้ย แสบเนี่ย โอ้ย เว้ยไป แมวแมวลูกไหม เฮ้ย นั่งลง
ไป ไปไป พาไปเที่ยวเลยพาไปเที่ยว ไปยิ้มเร็วยิ้มเออพาไปเที่ยวเร็วเร็วเอ้ยไปไหมเออยิ้มยิ้มยิ้มเลยหลอกมันหลอกมันพาไปหาหมอ วันนี้พาดีใจ กับดีไหมมาเที่ยวนะครับ โอ้ย ดีไหม ดีไหมจะดุทำไมเนี่ย ถึงร้านหมอแล้ว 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 ตื่นได้แล้ว
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อรับชมคลิปดีๆ กับคมชัดลึกออนไลน์ได้ทุกช่องทางนะคะ